สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำแกงไก่ใส่หน่อไม้กันนะคะ เริ่มจากการนำไก่ไปล้างให้สะอาด จากนั้นนำมาสับให้เป็นชิ้นตามขนาดที่ต้องการ เสร็จแล้วให้นำใบโหระพาไปล้างให้สะอาดเช่นกัน แล้วนำมาเด็ดเอาเฉพาะยอดและใบ นำพริกสดมาตัดเป็นชิ้นเตรียมไว้โรยหน้า ใส่มากน้อยตามชอบได้เลยนะคะ จากนั้นนำหน่อไม้มาต้มให้สุกเตรียมไว้ เมื่อได้วัตถุดิบทุกอย่างครบแล้วให้ตั้งกระทะแล้วใส่กะทิลงไป ใส่พริกแกงลงไปสองช้อนโต๊ะ ผัดให้พริกแกงหอมและละลายในกะทิ โดยใช้ไฟอ่อนในการผัด จากนั้นให้ใส่ไก่ที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไป ผัดให้ไก่และพริกแกงเข้ากัน ปรับเป็นไฟกลางในการผัด ผัดจนไก่สุกได้ที่แล้ว จากนั้นให้เติมกะทิที่เหลือลงไป ตามด้วยหน่อไม้ต้มสุก คลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมน้ำเปล่าหนึ่งถ้วย ต้มทิ้งไว้จนไก่เปื่อยนุ่มได้ที่ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ และใส่ผงชูรสหนึ่งช้อนชา จากนั้นใส่พริกสดที่หั่นเตรียมไว้และใบโหระพาลงไป คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันอีกครั้งแล้วปิดเตา ชิมให้ได้รสชาติที่ชอบ จากนั้นตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ หรือแกงเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ หรือทานกับขนมจีน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ